มาแล้วครับผม โอ้โห เนี่ย จัดไปหนึ่งครับผม สวยๆฮะ สวัสดียามเช้าครับพบกับผมวิถีคนหากินแบบบ้านๆแล้วก็พรานเชษนะครับเนี่ย ตอนนี้6 โมงกว่าโอ้โหโอ้โหพระเจ้าจอร์จ หินครับพี่น้อง สะดุด หนาวมากครับหนาว อากาศยามเช้าอะ เนี่ยดอกไม้บานสวยครับผม โอ้โหหลุมปลานิลใหญ่ใหญ่เลยตรงนี้ สดๆเลย นั่นน่ะ ได้ตัวแน่แบบนั้น
ไข่ไม่ได้อยู่ตรงนั้น
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนู่นเป็นฟองขึ้นปุดๆเลยนะ
เนี่ย
นู่นตรงด้านนู้น ฝูงปลานิลครับผม เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้หรือเปล่านะ
โอ้โห
เช้านี้ครับผม สมูหรือจ่าครับผม เป็นยังไง อาการมันเป็นยังไง
มันเป็น ซื่อๆ ที่ดินติดเต็มนี่โอ้
โอ้อันนี้หลุมยักษ์เลย
ปลา
มีแต่หลุมปลานิลใหญ่ๆครับผมตรงนี้ แต่ว่าตัวไม่รู้อะ เช้านี้ หลุมใหญ่ทั้งนั้นเลย
ตัวไปไหนหมด
เนี่ย เช้าเช้าหนาวเนาะ อากาศ เมื่อคืนฝนตกครับผมน้ำก็เลยขึ้นสูงนะ ดีแต่ดีที่ว่าน้ำมาไม่เยอะครับผมที่จริง เอาไม่ได้เลยแหละลึกมากครับปกติก็ลึกเกือบเมตรนะ เมตรกว่า <laughs> ไม่ใช่เกือบเมตร ถ้าน้ำมานี่ ประมาณ3 เมตร2 เมตรนะ โอเคเดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อครับไปเรื่อยๆครับผม
นี่พอมีนี่ทีนี่ขี้เกียจทิ้งไอ้ไขมันทิ้ง
เนี่ย น้ำลึกครับผม ลึกมาก
ไม่พ้นไข่
น้ำลึกมากครับผมพลานเชษว่ายไปเอาฝั่งโน้นนะ ตอนนี้ยังไม่มีวี่แววครับผมแต่ลุ้นกันไปเรื่อยๆครับ เอาเร็วเอาเร็วเอาเร็วเร็ว จึ๊ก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 พลานเชษบอกมีปลาครับผม แต่ไม่รู้ปลาอะไรนะ มาแล้วครับผม โอ้โห เนี่ย จัดไปหนึ่งครับผมสวยๆฮะ เช้านี้ครับผมพอได้แก้มอยู่ฮะ กับพันเชษครับผม มีลุ้นมีเหลือมอะ สุดยอดสุดยอด อย่างน้อยก็หนึ่งแต้มครับผมชื่นใจขึ้นมาหน่อยครับ น้ำลึกมากครับผมต้องว่ายตรงนั้นประมาณเกือบ2 เมตรครับผม เนี่ย สวยๆ ไซส์ครับผม ดูว่า
โอ้ไส้ใหญ่ไส้ใหญ่
ใหญ่อยู่ฮะ กาย9 เซนไม่ต้องพูดถึงเนี่ย สวยสวยสวย ผ่าน สุดยอด ชื่นใจขึ้นมาหน่อยนะ
พอได้มีเลย
<laughs> ได้มีแรงอยู่ นี่ แต่ดีๆนะเดี๋ยว <laughs> จะหมดแรง <laughs> เป็นการหากินแบบบ้านๆครับผมนะ ท่านใดที่ชอบเกี่ยวกับการหากินแบบบ้านๆก็ฝากครับผมช่องวิถีคนหากินแบบบ้านๆแล้วก็เพจนะครับทางช่องวิถีคนหากินแบบบ้านๆนะ ลงตามความจริงกับการหานะไม่ได้ลงทุกวันครับผม <laughs> ลงช่วงหากิน เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ
เห็น
สวยเลยฮะ
ฝ่ามือเล็กไปเลย
สุดยอดครับผม ต่อครับผมต่อหมานหมานหมาน
กดก่อนเพื่อความ แน่นอน
เพื่อความชัวร์นะ <laughs> เพื่อความชัวร์ปลดก่อน ใส่ดีๆเด้อ มันปากถุงเลย โอเคลุ้นกันต่อครับผม ยังเหลืออีกหนึ่งตรงนี้หนึ่งหัวนะแล้วก็อีกตรงโน้นอีกหนึ่งหัว มาครับพี่น้องมาครับ เนี่ย
ยังไข่
ไข่หัวนี้นะครับพลันเชษสั่งมา9เซนนะครับ ลึก50ตาครับผมลึกมาก นะผม50ตานะ เพื่อความชัวร์ครับ สามารถดักน้ำลึกได้สบายๆครับผม เป็น ใยบัวนะครับ เนี่ยครับเดี๋ยวมาลุ้นกันครับผมสิ้นสุดหัวนี้แล้วว่า จะได้สักกี่ตัวนะฮะ ตอนนี้1แต้ม
แจ้งสารแหเป็นด้วยนะ กระตาทีกว่าจะได้
นี่ครับพี่น้องสรุปว่าหัวนี้ได้1แต้มนะครับผม นะครับ ก็พอได้ แกงอยู่ครับผมนะฮะ1แต้ม
พอได้ทอด
พอได้ทอดนะ
ทอดก็พอยังไม่ได้แกง
โอเคเดี๋ยวเราไปดูหัวที่2ครับผมนะครับ พรานเชษดักไว้นะครับตรงโน้นลึกครับผมลึกมาก สาวน้ำ2 เมตรกว่านะฮะ ต้องลอยนั่งขี่จักรยานแล้วก็ไต่ไปนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูหัวที่2ครับ เนี่ย หัวที่2ครับผม ต้องขี่ม้าน้ำนะ ต้องขี่ม้าน้ำเพราะว่าตรงนี้ลึกมากครับผมปกติก็ลึก อยู่ประมาณ2 เมตรกว่ายิ่งน้ำขึ้นแบบนี้นะครับ ตีว่า3 เมตรได้ครับผมนะ ได้ของเล่นใหม่ ม้าน้ำ ภูมิปัญญาชาวบ้านเนี่ย
โอ้ยหนีบไข่
เดี๋ยวมาดูลุ้นพร้อมๆกันนะ
พี่ทินนั่นแหละ มีแต่ลงกับพี่ทินนั่นแหละ ไม่งั้นก็ไปลงคนเดียว
เป็นไงบ้าง
เงียบ
เงียบเลย คือเก๋า
ได้เท่ด้วย
คือเก๋า เหมือนที่พลานถาบอกว่าคือเก๋าอะ <laughs> ติดไอเคแล้วผม โอเคดูกันไปเรื่อยๆฮะ โอเคครับสรุปว่าหัวนี้ไม่ติดเลยนะติดแต่ ปลาซ็อกเกอร์ครับผมนะครับ เยอะมากครับผมมีแต่ตัวโตๆซ็อกเกอร์นะ แต่เสียดายว่ามันตายเน่าแล้ว โอเคครับท่านใดที่ชอบเกี่ยวกับการหากินแบบบ้านๆครับผมก็ฝากกดติดตามครับผม ช่องวิถีคนหากินแบบบ้านๆนะเนี่ยเอาไป
เป็นหอบเคย
<laughs> สำหรับคลิปนี้เราสองคนก็ขอฝากกันไว้เพียงแค่นี้ครับผมอย่าลืมนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับคลิปนี้ก็ขอฝากกันไว้เพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ
ครับ